เพราะว่าหลวงพ่อเนี่ยเน้นในเรื่องรู้ตัวในปัจจุบันมากเลยเนาะแต่ปรากฏว่าโยมก็มีหลายคนแหละเนาะก็ปรากฏว่ารู้ตัวไม่เป็นเนี่ย
ครับ
หลวงพ่อก็มีการสาธิต นะสาธิตขึ้นมาเพื่อ ให้รู้จักว่าการรู้ตัวเนี่ยคือรู้แบบนี้ ทีนี้ เดี๋ยวโยมลองทำแบบฝึกหัดร่วมกันเนาะเผื่อเหมือนว่าหลวงพ่อก็จะให้ทำแบบหลวงพ่อก็จะบอกกันนะ แล้วก็หลวงพ่อก็จะถามไปเรื่อยๆแล้วก็ให้โยมตอบบนพื้นฐานที่เข้าใจที่รู้อะนะไม่บิดเบือนอะไรอะเนาะ
ครับ อ๋อครับครับ
ทีนี้เอาอย่างนี้เริ่มเลยก็คือตอนนี้โยมอยู่ที่ไหนนะพูดถึงตอนนี้ที่อยู่บ้านหรืออยู่ที่ทำอะไรเนี้ยประมาณนี้
อ๋ออยู่ในห้องนอนครับอยู่บ้านครับ
อยู่ในห้องนอนนะอยู่กี่คนอ่ะ
อยู่คนเดียวครับ
อยู่คนเดียวนะ ทีนี้หลวงพ่อจะให้ใช้วิธีเหมือนกับคนอื่นนี่แหละทีนี้ดูที่ว่ามันจะเข้าใจในทิศทางเดียวกันไหม ที่ผนังห้องเนี่ยมีอะไรที่แขวนอยู่บ้างตอนนี้
เอ่อผ้าม่านครับ
นาฬิกากรอบรูปมีอะไรพวกนี้ไหม
มีกระจกกับผ้าม่านครับแล้วก็มีโคมไฟกิ่งแค่นั้นนะครับผมไม่มีนาฬิกาในห้องนอน
อ๋อมีกระจกใช่ไหม
เป็นกระจกส่องนะครับกระจกส่อง
เหรอ
เฉยๆครับเล็กๆอยู่แล้วก็ มีไฟกิ่งที่เป็นไฟแบบไฟกิ่งก็เรียกแขวนได้ใช่ไหมครับไฟที่เป็นไฟ มีก้านยื่นออกมาแล้วก็เป็นโคมสวยๆครับยื่นออกมา
อ๋อ เอางี้ถ้างั้นให้โยมเลือกเอาเองว่าโยมจะดูอะไรสักอย่างเดียวที่ติดอยู่ที่ผนังกันนะ
ก็มี ดูผ้าม่านแล้วกันครับเพราะตอนนี้หันหน้าเข้าหาผ้าม่าน
ผ้าม่านนะ ทีนี้ ให้โยมตอนนี้โยมนั่งหรือยืนอยู่
นั่งครับนะ
นั่งหรือเอาโยมยืนดีกว่ายืนเนาะ
ยืนครับได้ครับ
แล้วก็หันหน้าไปที่ผ้าม่านนะแล้วก็โยมมองอยู่ที่เฉพาะผ้าม่านพอเนาะ
ครับ
แล้วโยมไม่ต้องรู้ตัวเองนะว่าตัวเองที่อยู่ด้านหน้าผ้าม่านนะไม่ต้องรู้นะ ห้ามรู้เด็ดขาดเลยนะ
ครับ
ทีนี้ตอนนี้กติกาก็คือว่าหนึ่งโยมยืน แล้วก็สองคือมองไปที่ผ้าม่าน แต่มองเป็นปกตินะอาจจะเพ่งก็ได้แล้วแต่สิ่งที่เป็นหัวใจสำคัญคือ ห้ามรู้ตัวเองเด็ดขาดว่าตัวเองยืนอยู่ นะทีนี้เอาหลวงพ่อจะให้เริ่มได้แล้วหลวงพ่อจะถาม
หมายถึงยังไงนะฮะหมายถึงว่าห้ามคิดว่าตัวเองยืนอยู่นะครับหรือว่า
ห้ามรู้ตัวเองว่าตัวเองยืนอยู่ ห้ามรู้เด็ดขาด
จะพยายามครับ
เข้าใจนะโอเคนะเอาตอนนี้เริ่มนะเอา พอ หลวงพ่อจะถาม ว่าทำตามที่หลวงพ่อให้โจทย์ได้ครบถ้วนไหมหรือไม่ได้ได้หรือไม่ได้ข้อไหนยังไงเอาขยายมา
หมายถึงว่าหลวงพ่อให้ยืนแล้วให้มองผ้าม่านใช่ไหมครับ
ใช่ใช่แล้วก็สาระสำคัญคือห้ามรู้ว่าตัวเองยืนมองอยู่
ครับ
ได้ครบไหมทำได้ทุกอย่างไหม
ไม่ครบครับ
ตัวไหนที่ไม่ได้ตัวไหนที่ไม่ได้
อันนี้นั่งได้ยังครับ หรือ
เอานั่งได้นั่งได้
ต้องยืน
นั่งคุยได้ ตรงไหนที่ทำได้ตัวไหนที่ทำไม่ได้ลองบอกดิ
เขาก็ยังรู้ว่าตัวเองมองผ้าม่านอยู่ครับ
แล้วหลวงพ่อบอกว่าอย่ารู้ไง ตกลงมันรู้เหรอ
มันต้องทำยังไงถึงจะไม่รู้ครับ <laughs> หมายถึงว่า
อ๋อไม่เป็นไรอันนี้คือเป็นกิจกรรมเพราะว่า
ครับ
คือเหมือนกับว่าเราจะท้าพิสูจน์ไงว่า ในสิ่งที่เราห้ามว่าอย่ารู้เนี่ยมันทำได้ไหมแต่จริงๆก็โยมพยายามจะไม่ให้รู้ใช่ไหม
ตอนยืนพยายามครับแต่ว่าตอนมองนี่กำลังตั้งใจฟังว่าหลวงพ่อให้ทำอะไรต่อ ก็เลยมองผ้าม่านไว้หลวงพ่อบอกให้เพ่งก็เลยเพ่งไม่ได้เพ่งฮะมองเฉยๆไม่ได้เพ่ง
แต่สุดท้ายก็หลุดรู้ตัวเองจนได้เนาะ
รู้ตอนมองครับแต่ตอนยืนเนี่ยพยายามไม่รู้อยู่ครับ
ทีนี้หลวงพ่อพูดถึงประเด็นที่เรื่องรู้ตัวเองเนาะ
ครับ
โยมจะขยายความในการรู้ตัวเองได้ยังไงบ้างให้พูดตามภาษาที่โยมเข้าใจ
หมายถึงการรู้ตัวเองใช่ไหมครับ
ใช่แต่ว่ามันอาจจะอาศัยอย่างอื่นด้วยเพราะว่ามีผ้าม่านเนาะ ผ้าม่านแล้วก็ตัวโยมที่ยืนแล้วก็พูดถึงไอ้การรู้ตัวเองเนี่ยลองพูด อยู่ในกรอบอย่างเงี้ยว่า มันเป็นยังไงที่โยมจะพูดได้เป็นภาษาของโยมเอง
อ๋อ เดี๋ยวนะครับขอเรียบเรียง
หรือว่าเริ่มต้นไม่ถูกหลวงพ่อจะถามนำก็ได้ทั้งนั้น
ครับครับ
ตอนแรกเนาะตอนแรกเนี่ย
ครับ
เราเป็นผู้ยืนนะถูกไหม แล้ว
ใช่ครับ
ก็คือยืนมองนั่นแหละนี่คือตอนแรกเลยเริ่มแรกเพราะผ้าม่านมันอยู่ของมันอยู่แล้ว
ครับ
เราเป็นผู้ยืนมองผ้าม่านนะ แล้วก็พอมองไปมานานๆเนี่ยโอเคผ้าม่านเนี่ยเป็นสิ่งถูกมองอยู่แล้วแหละไม่มีปัญหาเพราะโจทย์มันตั้งตรงอยู่นั้นอยู่แล้ว
ครับ
แต่ทีนี้พอหลวงพ่อบอกว่าห้ามรู้ตัวเองเด็ดขาดว่าตัวเองยืนมองอยู่ แต่มันดันมารู้ตัวเองว่าตัวเองยืนมองถูกไหม เนาะ
ใช่ครับ
ทีนี้หลวงพ่อจะถามเรื่องรู้ เพราะเมื่อกี้มันมีผ้าม่านแล้วก็ตัวเองผ้าม่านก็เป็นสิ่งถูกมองใช่ไหม
ครับ
เมื่อตัวเอง มันเป็นว่าตัวเองเป็นสิ่งถูกมองไงถูกเห็น โดยผู้รู้ถูกไหมถ้าหลวงพ่อพูดแบบนี้
ใช่ครับใช่
ทีนี้หลวงพ่อจะถามเรื่องผู้รู้ทีเนี้ย ว่าผู้รู้เนี่ยมีอยู่ใช่ไหม มีหมายความว่ามีกรณีที่ว่ามันรู้ว่าเรายืนมองนี่พูดถึงตรงนี้ก่อนยอมรับได้ใช่ไหมว่ามีผู้รู้จริงมีผู้รู้อยู่จริง
หมายถึงว่าตอนผมยืนมองผ้าม่านใช่ไหมครับ
หรือ ไอตอนที่มันรู้เราอะ ตรงเนี้ยเหมือนกับว่าหลวงพ่อจะไล่เป็นขั้นๆว่าเนี่ยยอมรับได้ไหมว่ามีผู้รู้ที่รู้เรา
อ๋อ ครับ มีครับมีเรารู้เนี่ย
มีนะโอเคเพราะว่าถ้าไม่มีผู้รู้รู้เราก็คงไม่รู้หรอกว่าเรายืนถูกไหม
ใช่ครับใช่
ตกลงเป็นที่ยอมรับว่า ผู้รู้มีแน่นอนทีนี้หลวงพ่อก็จะถามต่อว่าแล้วผู้รู้ที่มีเนี่ย มันเป็นเราไหมหรือว่ามันอยู่ที่ไหนยังไงไหม
ถ้าตอบผมแบบตามความคิดผมเลยก็เป็นตัวเราเนี่ยแหละครับเป็นตัวผมที่รู้เนี่ยครับ
ใช่ใช่ อ๋อคือเรารู้เราใช่ไหม
ใช่ครับใช่
เหรอ
อันนี้ความคิดผมนะครับ
โอเคนะถ้าเรารู้เรา โอเคตัวเราที่ยืนเนี่ยโอเคไม่มีปัญหาเพราะตัวเนี้ยใครก็รู้จักคนนอกก็ยังรู้จักได้ว่าเรายืนเนาะ
ครับ
แต่ไอเราที่เป็นผู้รู้เนี่ย ไอตัวเนี้ยมันยืนมองอยู่ตรงไหนมันอยู่ที่ไหนอะ
อืม นั่นสิ
ถ้าเป็นเรานะต้องบอกได้สิถ้าเป็นเราว่าเราอยู่ตรงไหนวะ
เรายืนอยู่ หน้าผ้าม่าน
เฮ้ยไอ้
<chuckles>
นี้ตัวเราเป็นผู้ยืนไม่ใช่เป็นผู้รู้
เอาเหรอครับ
ทีนี้ผู้รู้มันคนละตัวสิ
อ๋อ
ถ้าผู้รู้เป็นเราหลวงพ่อก็อยากรู้เหมือนกันนะผู้รู้เป็นเราแล้วเราอยู่ที่ไหนอะตรงนั้นอะ
<chuckles>
ขนาดนั้น
อืม แต่จริงๆมีใช่ไหมครับหลวงพ่อ
มีที่ถ้าไม่มีมันไม่รู้ว่าเรายืนไง
<chuckles>
แต่มีแน่ทีนี้แต่บังเอิญว่าโยมไปตอบว่าเราเป็นผู้รู้เลยหลวงพ่อก็ถามว่าถ้าเราเป็นผู้รู้เนี่ยต้องบอกได้ว่า หน้าตาเราผู้รู้คือแบบไหนอะแล้วมันยืนอยู่ที่ไหนมันยังไง
อืม ผมยืนขึ้นไปผมมองผ้าม่านผมรู้ว่าผมยืน นั่นสิ
ไอผมรู้ว่าผมยืนนะไอผมรู้เนี่ยไอผมตัวเนี้ยอยู่ไหนอะ
<chuckles> แต่ ตัวผมนั่นคือยืน <chuckles> อืม
ใครอะมันอยู่ตรงไหนหน้าตาเป็นยังไง หน้าตาเหมือนเราหรือเปล่าหรือยังไง
ก็ถ้าตอบแบบความรู้เท่านี้ก็คือเหมือนนะครับ <chuckles> น่าจะเหมือนผมเนี่ยแหละครับ
ถ้าเหมือนก็แสดงว่าไอ้ตัวนี้เป็นสิ่งถูกรู้ดิ ถ้ามันเป็นตัวเดียวกับผู้ยืนก็แสดงว่ามันเป็นสิ่งถูกรู้แล้วผู้รู้ล่ะคือใครล่ะ
อืม
เพราะว่าผู้ยืนบอกว่าหน้าตามันเหมือนเราใช่ไหมแต่เราคือผู้ยืนไงเราถ้า
ใช่ใช่เรายืนเรารู้ว่าเรายืน
เหมือนมัน
ขอไปนะครับเสียงขาดขาดหาย
แล้ว ตกลงผู้รู้คือเราเปล่า
เราจะเป็นทั้งผู้รู้ทั้งผู้ยืนได้ด้วยไหมครับ
ลองพิจารณาให้ดีนะตรง
จริงๆเราสามารถเป็นอย่างนี้ได้ด้วยไหมครับ
คือตอบได้แต่ว่าต้องตอบคำถามหลวงพ่อได้ว่า ถ้าไอ้ผู้ยืนน่ะหลวงพ่อไม่ติดใจหรอกเพราะว่ามันมีอยู่จริงแล้วก็แต่ผู้รู้เนี่ยที่บอกว่าผู้รู้เป็นผมหรือว่าผู้รู้เป็นเราเนี่ยตรงนี้โยมอธิบายต้องให้หลวงพ่อเข้าใจว่า ไอ้ผู้รู้มันคือมันยังไงอ่ะหน้าตามันยังไงมันอยู่ที่ไหน ถ้าบอกว่าหน้าตาเหมือนคนเดียวกับคนที่ยืนเอาคนที่ยืนมันเป็นสิ่งถูกรู้นี่
อืม
ตกลงผู้รู้เนี่ยมันต้องคนละคนกันแน่ ตกลงคนละคนหรือคนเดียวกัน
ถ้าตอบอย่างผมความรู้อย่างผมก็คือคนเดียวกันครับ
อ๋อถ้าคนเดียว
เพราะผมยืนอยู่คนเดียวในห้องหมายถึงว่าแต่ผมเข้าใจหลวงพ่อพูดนะแต่ผมพยายามอธิบายเป็นคำพูด
แล้ว โอเค ใช่ใช่
คือหมายถึงว่า หลวงพ่อจะบอกว่า เรายืนไปแล้วเนี้ยใครรู้ว่าเรายืนใช่ไหมครับ
ตรงนี้ไงเนี่ย
อันนี้ผมเข้าใจแหละแต่ว่า ถ้าความรู้ณเวลานี้ของผมก็ มันก็ยังยึดติดว่าตัวตนว่าเราเป็นเราอยู่เนี่ยครับเพราะฉะนั้นเรายืนเราก็รู้ว่าเรายืนอย่างเงี้ยครับมันก็ยังมีคำว่าเราอยู่
อ๋อ คือเรารู้เราใช่ไหม
ใช่ใช่แต่ว่าเข้าใจหลวงพ่อพูดนะครับ
ทีนี้ ใช่ทีนี้ถ้างั้นก็ต้องไปค้นหาตัวเราไปแสวงไปค้นหาตัวเราให้เจอว่าไอ้ผู้รู้เราเนี่ย มันจริงๆมันเป็นยังไงเพราะว่าถ้าโยมบอกว่าหน้าตาเหมือนเราใช่ไหมเหมือนเราก็แสดงว่าหน้าตาเหมือนผู้ยืนถูกป่ะ
ครับ ครับ
แต่ผู้ยืนมันเป็นสิ่งถูกรู้ไปแล้วนี่ แล้วตรงนี้โยมจะว่ายังไง
อืม เข้าใจผมก็ไม่ได้ผมเข้าใจจริงๆนะว่าแต่ผมก็เลยถามว่าจริงๆแล้ว ถ้าอันนี้เป็นบททดสอบหรือว่าเป็นเกมนะครับ
คือ มันเป็นเหมือนกับว่าให้รู้ด้วยตนเองส่วนหนึ่งแต่ว่าหลวงพ่อเหมือนกับว่าคอยตะล่อมอ่ะเนาะ
มัน ใช่
เพื่อให้เกิด
คือ ครับ
ความรู้ใหม่เกิดขึ้นว่าไอ้ที่เรารู้ว่าเรารู้ตัวเองเนี่ยมันอาจจะเปลี่ยนไปก็ได้อาจจะเป็นอย่างอื่นก็ได้
อันนี้ขออนุญาตถามนะครับว่า ในความเป็นจริงแล้วอย่างที่ผมถามไปครับว่าถ้าเป็นเกมเป็นบททดสอบอะไรก็ตามแต่ถ้ามีกติกาเนี่ยจริงๆแล้ว ผู้รู้กับผู้ถูกรู้เนี่ยหรือผู้ยืนกับผู้รู้เนี่ยสามารถเป็นคนเดียวกันได้ไหมครับอันนี้หมายถึงว่าถ้าหลักที่หลวงพ่อ จะชี้แนะนะครับ
ไม่รู้แหละเดี๋ยวเอาเริ่มใหม่นะเอางี้
เริ่มใหม่ ครับ
เริ่มใหม่นะ
ค่ะลองค่ะ <chuckles>
เอาอย่างนี้นะตอนนี้โยมเปิดไฟในห้องใช่ไหม
เปิดครับ
เราเห็นรู้ตัวเองได้ไหมว่าตัวเองอยู่ในท่ามกลางของความสว่างตอนนี้รู้ได้ไหมโดยไม่ต้องใช้ตาดู
อ๋อรู้ครับ
โอเคนะ ทีนี้เอาปิดไฟให้หมดเลย
ปิดไฟ
ปิดไฟให้ห้องมืดแหละคงมืดมั้งพอปิดเนาะ
มืดครับ
มืดไหม มืดไหม
มืดครับ
มืดแล้วยังรู้ได้ไหมว่าตัวเองยังอยู่ ตัวเองยังอยู่ในห้องไม่ได้ออกไปไหนรู้ได้ไหม
รู้ครับ
รู้ได้นะแสดงว่าการรู้เนี่ยโอเคไม่ได้รู้ด้วยตาเนาะ
ใช่ครับ
ไม่รู้ด้วยตา แล้วตัวรู้มีจริงใช่ไหมหมายถึงว่าไอ้ตัวที่รู้เรามีจริงนะยอมรับได้เนาะ
ครับ
แล้วตัวถูกรู้ตัวเราก็มีอยู่จริงเนาะยอมรับได้เนาะ
ครับผม
แล้วเมื่อเป็นอย่างเนี้ย ใครเป็นคนรู้เราอะตอนที่สว่างมันก็รู้เราว่าเราอยู่พอปิดไฟแล้วมันมืดตื้อๆแต่มันก็ยังรู้เราว่าเราอยู่ ตกลง
อืม
ไอ้ตัวรู้มันเป็นเราไหมหรือมันยังไงลองดูดิ
แต่สำหรับผม ผมก็ยังตอบว่าเป็นเรานะครับเพราะว่า
เหรอ
แต่ว่าอย่างที่เข้าใจหลวงพ่อว่าจริงๆแล้ว เรานั่งเรายืนเนี่ยโอเคเรารู้ว่าเรานั่งเรายืนนะครับแต่ว่าสิ่งที่รู้
โอเคถ้างั้น หลวงพ่อถามต่อตามความรู้สึกพื้นฐานนะสมมติว่ายังไม่มีการทดสอบเรื่องนี้เนาะ
ครับ
โยมเข้าใจว่าตัวเราที่เกิดมามันมีกี่ตัว
อืม ตัวเดียวครับ
อ้าวแล้วทำไมตอนนี้มันมีสองตัวล่ะ
<chuckles> เออนั่นสิ
เราว่าอย่างนี้เนาะให้โยมไปหาการบ้านเนาะ ไป
ครับ
คิดค้นให้จนเจอเลยว่าไอ้ตัวรู้เรามันเป็นเราหรือเปล่าหรือมันอะไรเนาะดีเหมือนกันเนาะเป็นการบ้านไป ค้นไปวิเคราะห์เข้าห้องเข้าห้องอะไรนะ ห้องปฏิบัติการนะ
มาเดือดกัน แต่ตอนนี้มืดมากเลยนะ
เปิดได้เปิดได้เอาเปิดได้ เปิดได้
ไม่เป็นไรผมมีโคมไฟที่เป็นดาวครับเวลาเปิดมันจะเป็นดาวขึ้นมาที่หน้าเพดาน
หรือมันมีอีกอันหนึ่งเดี๋ยวอันสุดท้ายนะอย่างนี้เนาะ ให้โยม ไอในห้องอ่ะมันมีไหมแบบที่ไอแสงไฟนะเวลามันทอดปั๊บแล้วมันจะมีเงา อาจจะเป็นใต้โต๊ะเก้าอี้มีเงาดำๆกับไอ้ตรงที่มันไม่เป็นเงาคือเป็นแสงอ่ะมีไหม พูดง่ายๆว่ามีเงาคือมีสีดำกับสีขาวอ่ะสีแสงสว่างอ่ะมีไหม
ตอนนี้ เขามีครับมีเพราะผมเปิด iPad อยู่
โอเคโอเคหลวงพ่อจะให้
มีแสง iPad อยู่ครับ
หลวงพ่อจะให้ทำแบบนี้นะ ให้โยมตัวโยมนี่แหละเป็นคนมองไปที่สีดำเนาะ
สีดำครับ
สีดำสีเงาอะนะเห็นเนาะ แล้วก็จริงๆพร้อมๆกันนั้นมันก็เห็นสีคือแสงอะนะเห็นพร้อมเนาะ
เห็นครับ ครับ พร้อมครับ
แล้วโยมรู้ได้ไหมว่าใครเป็นคนเห็น
ผมเห็นครับ
ผมเห็นนะโอเค แล้วใครเห็นผมมาทีเนี้ยตอบอีกที
ถ้าตอนนี้ไม่มีนะครับ
ใครเห็นผมว่าผมเป็นคนเห็นไอ้สองสิ่งนั้นนะ สีดำกับเงาอะ
หมายถึงว่าถ้าใครเห็นผมว่าผมเห็นอันนี้เหรอครับ ไม่มีนะครับในห้อง
คือผมอะเป็นคนเห็นผมเป็นคนเห็นอะไรวะเห็นเมื่อกี้สองสิ่งนะสีดำกับเงากับไอ้ที่แสงอะเนาะเราเป็นคนเห็นเนาะ
ครับ ครับ
ทีนี้ รู้ได้ยังไงว่าเราเป็นคนเห็นนะ
อืม ถ้าตอบแบบกำปั้นทุบดินก็ต้องบอกว่า ใจรู้ไหมฮะหรือว่า
เอาแล้วใครรู้ว่าใจรู้
เออก็เราหรือเปล่าฮะเนาะ
เรารู้ว่าใจรู้เนาะ แล้วใครรู้เราอะว่าเราเป็นคนรู้
ใช่ครับ อืม เออ ผมจะอธิบายหลวงพ่อไงผมเข้าใจนะแต่ผมก็ยังอธิบายไม่ถูก
แต่เอาแล้วพอจะเห็นอะไรๆไหมว่าไอ้ตัวเราที่เป็นสิ่งถูกรู้กับผู้รู้เนี่ยพอเห็นอะไรๆว่ามันเป็นสิ่งเดียวหรือ คนละสิ่งกัน
เออ หมายถึงว่า ตัวรู้กับผู้เราผู้ถูกรู้กับผู้รู้ใช่ไหมครับ
คือมีตัวเราแล้วก็มีตัวรู้เรา
เออ
ตอนนี้พอเห็นแบบไหนยังเห็นหรือว่ายังเห็นเรารู้เราอยู่เหมือนเดิมหรือว่าเริ่มแบบ
ผมกำลังนึก แต่ผมขออนุญาตสรุปนิดนึงก็คือประมาณว่าสมมุติที่หลวงพ่อจะถามก็คือ ถ้าตอนผมยืนใช่ไหมครับ ผมก็คือคนที่ยืน แล้วก็จะมี อันเนี้ยคือ แล้วก็มีคนรู้ว่าผมยืน เพราะฉะนั้นคนที่ยืนอยู่ก็จะเป็นผู้ถูกรู้ใช่ไหมครับ
ถูก
แล้วผู้รู้ก็คือผู้ที่รู้ว่าผมยืน ซึ่งมันก็คือผมคนเดียวกัน ผมกำลังแยกอยู่ว่าคือผมนั่งอยู่ห้องคนเดียว ถ้าไม่มี ผมว่าผมอยู่คนเดียวนะ
ค่ะ <chuckles>
แล้วก็ อันนี้ผมเข้าใจว่า กลายเป็นว่าหลวงพ่อก็เลยจะถามผมว่าอ้าวแล้ว ในเมื่อเรารู้ได้ไงว่าเรายืนในเมื่อว่าไอการยืนเราเป็นผู้ถูกรู้ไปแล้ว
ใช่
ใช่ไหมครับทีเนี้ย
ค่ะ
เราเป็นผู้ถูกรู้ไปแล้วเพราะเรายืนขึ้นไอยืนเนี่ยคือเราเป็นผู้ถูกรู้แต่ว่าถ้าเกิด คนที่รู้ว่าเรายืนก็คือเป็นผู้รู้ ซึ่งความคิดผมก็คือคนเดียวกัน
ตรงนี้หลวงพ่อก็จะชี้โดยภาพรวมนะเนี่ย
ครับ เข้าใจครับ
คนก็นี่แหละถึงจะเริญสติแค่ไหนหรือจะฝึกแค่ไหนเนี่ยมันยังมีตัวเราหมดเลยเราเป็นผู้เดินเราเป็นผู้รู้เราเป็นผู้ปฏิบัติธรรมเราเป็นผู้ฝึก
ครับ ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นไม่ใช่ของง่ายเลยเนี่ยที่จะถอดถอนความเห็นผิดตรงเนี้ย เพราะพระพุทธเจ้าสอนแต่เรื่องขันธ์ห้าไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาใช่ไหมคือไม่มีเราเลย
ครับ ครับ
แต่ปุถุชนทั่วไปเนี่ยยังเห็นผิดไงแล้วขนาดเห็นผิดนะพยายามแคะพยายามเอาออกแต่ยังเอาออกไม่ได้เนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องนี้มันไม่ใช่เป็นเรื่องเล็กน้อย เพราะว่าตราบใดก็ตามยังเห็นไม่ถูกต้องเนี่ย
ครับ
มันเขาเรียกว่าเป็นวัฏฏะสงสารที่ต้องเวียนเกิดเวียนตายไม่จบไม่สิ้นอ่ะซึ่งภพชาติเนี่ยมันนานไม่รู้เท่าไหร่อ่ะโยมดูสิ แล้วก็นี่ขนาดแบบเป็นพี่เลี้ยงกันเนาะคอยแบบ ชี้เพื่อให้เข้าใจแต่ยังเข้าใจไม่ได้อ่ะเพราะนั้น โยมเอ้ย มันจะว่ายากสุดๆก็สุดแต่ว่าคนที่เข้าใจก็มี เพราะนั้นเนี่ยเรื่องนี้มันเป็นเรื่องของสติปัญญาเนาะเป็นเรื่องที่
ใช่
ไม่รู้จะพูดว่ายังไงแต่ไอ้เรื่องพวกนี้เนี่ยบางทีเนี่ยต้องคุยกันต้องมาทำทดสอบไงบางทีเนี่ยเดี๋ยวจะเข้าใจอย่างของโยมนะ เนี่ยถ้าคุยกันทุกวันเนี่ยสักวันโยมก็ค่อยๆเข้าใจเรื่อยๆแล้วก็จะแยก ออกว่าอะไรเป็นอะไร เพราะนั้นโยมตั้งชื่อขึ้นมาสติเนี่ยให้สมชื่อนะ สติเนี่ยคือมันไม่ใช่เราตัวสติเนี่ยไม่ใช่เราอยู่แล้ว
ครับ
ตัวสตินี่ถ้าพูดถึงก็คือเป็นเรื่องฝ่ายนามธรรมคือฝ่ายจิตเนาะ
ครับ
ส่วนกายที่เดินเนี่ยอันนี้เขาเรียกว่ากาย จิตมารู้กายหรือว่ามีสติรู้กายเพราะนั้นกายเนี่ยมันไม่ใช่สติไม่ใช่จิต แต่ไอตัวนู้นไอตัวที่รู้เนี่ยมันอีกตัวหนึ่งคือมารู้มาเดิน ทีนี้ของโยมเนี่ยเมื่อกี้เนี่ยมารู้อะไรมารู้ว่าโยมยืนอยู่ใช่ไหม
ครับ
แล้วเพราะงั้นถ้าเข้าใจให้ถูกนะมันเป็นเราได้ไหมอ่ะอันนี้เข้าใจแบบทางทฤษฎีก่อน ว่าที่รู้เราเนี่ยตกลงเป็นเราหรือมันเป็นสติหรือเป็นอะไร
อืม
หรือยังเป็นเราอยู่ยืนยัน
ก็น่าจะเป็นใจ ไม่ครับคงเป็น คือผมมองในแง่ภาพรวมอะครับ ว่า หลวงพ่ออาจจะพยายามอธิบายว่า อันนี้ผมฟังว่าจริงๆองค์ประกอบของตัวเรามันประกอบด้วยหลายสิ่งหลายอย่างเป็นตัวเราใช่ไหมครับ
ใช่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 
เพราะฉะนั้นเหมือนกับว่าถ้าเกิดไอ้สิ่งที่เราต้องแยกกายแยกจิตประมาณนี้ใช่ไหมอันนี้ภาษาแบบทางพุทธผมไม่แน่ใจผมไม่ถนัดภาษาแบบนี้นะครับแต่เขาเข้าใจว่าต้องแยกจิตแยกกายที่
ดู
ผมเคยฟัง จากผมไม่แน่ใจว่าหลวงพ่อหรือว่าพระรูปไหนที่บอกว่า ไม่ได้เทศเป็นบุคลาธิฐานด้วยนะครับแต่หมายถึงว่าตอนพระพุทธองค์ทรงชรามากแล้วแล้วก็เดินทางไกลได้เนี่ยไม่ได้แปลว่ามีปาฏิหาริย์อะไรแต่ว่าพระองค์ท่านแบบแยกจิตแยกกายได้
อืม อืม
แยกจิตแยกกายในที่ไม่ได้ปาฏิหาริย์นะครับหมายถึงว่า
อืม
แยกรู้อย่างที่หลวงพ่ออาจจะที่สอนอยู่เนี่ยนะครับที่กรุณาสอนผมอยู่เนี่ย
อ่า ใช่ใช่ใช่
ก็เลยกำหนดได้ว่า เหนื่อยไม่เหนื่อยรู้ทันเท่ารู้เท่าทันความเหนื่อยอะไรเงี้ยครับ
ใช่ใช่ใช่
พระองค์ท่านก็เลยเดินได้ไกลอย่างเงี้ยผมก็จะประมาณนี้ไหมครับว่า ถ้าเราแยกได้ว่าความเหนื่อยคืออะไรแล้วอะไรที่เหนื่อยอย่างเงี้ย
ใช่คือเอาก็อย่างนี้แหละคือถ้าแยกกายแยกจิตเนี่ยนะหมายความว่ามีปัญญาแล้วว่ากายก็ไม่ใช่เราใช่ไหม
เราจะ ครับ ครับ
จิตก็ไม่ใช่เราทีนี้เมื่อมันไม่ใช่เราแล้วเนี่ยจะเดินจะนั่งมันก็ไม่ใช่เราตลอดแล้วอะเนาะเพราะฉะนั้น
ครับ
จะเป็นความรู้สึกจะเป็นความเหนื่อยความไม่เหนื่อยก็แล้วแต่มันก็คือไม่ใช่เราหมดไง ทีนี้พอเราพูดเป็นอย่างนี้เสร็จแล้วก็ถ้าพูดเป็นแบบ ความไม่เหนื่อยคือความพ้นไปจากความเหนื่อยเขาเรียกอันนั้นนะคือพุทธะคือพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าไม่มีตัวตนไม่มีอะไรเลยเป็นแค่เป็นผู้รู้อย่างเดียวรู้อะไรรู้สิ่งที่ถูกแยกนั่นแหละว่าอันนี้เป็นกายอันนี้เป็นจิต รู้ถึงอาการต่างๆแต่พุทธะเนี่ยไม่มีอาการเหล่านี้เลย
นี่แหละครับตรงนี้ที่ผมว่ายากครับหลวงพ่อขออนุญาตที่ว่ายาก
ยากเลยยากยากยาก
คือมันเหมือนแบบว่า เรารู้ทฤษฎีอะใช่ไหมครับ
ใช่
แต่ว่าการปฏิบัติอย่างที่ผมฟังมาวันก่อนๆที่ว่ามีหลายๆท่านขึ้นมาถามผมเชื่อว่ามันก็เป็นเราก็เคยเป็นแบบนั้นนะครับที่ผมเคยคุยว่า
อืม
บางทีเรารู้ตัวแต่เรารู้แค่ชั่วขณะแต่พอ
อืม
ณเวลามันผ่านไปเราก็กลับไปเป็นแบบ
อืม
ไม่ได้อยู่กับปัจจุบันอีกแล้วอย่างเงี้ยครับซึ่งมันเป็นเรื่องที่ต้องฝึกอะครับผมเข้าใจได้
เออ ใช่ใช่
เพราะโดยนามธรรมเราอะ
ทีนี้ อืม
ขออนุญาตครับขออนุญาตโดยนามธรรมเรามองเป็นเรื่องของความเป็นตัวเราอยู่แล้วครับอย่างเช่นสมมุติว่า
อืม
เราโดนมีดบาดอะเราก็รู้สึกเจ็บมันเป็นความรู้สึกทางธรรมชาติของร่างกายอยู่แล้วครับ
อืม เออเออ
แต่เราไม่สามารถแยกได้ว่าอ๋อไอ้ที่มันบาดเนี่ยมันไม่ใช่ตัวเรานะอะไรอันนี้ผมก็รู้สึกว่าเนี่ยไอ้แบบนี้มันต้องฝึกแล้วมันค่อนข้างยากอยู่ครับ
อืม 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 ก็เนี่ย
แต่เชื่อว่ามันมีวิธีครับ
ทีนี้ ทีนี้เดี๋ยวทวนมาเรื่องรู้นะอันนี้หลวงพ่อจะแยกจากคือพูดให้ฟังอ่ะ โยมดูนะเอาตอนแรกที่ดูม่านเนาะดูผ้าม่านเนาะ
ครับ
แล้วก็มีโยมเป็นผู้ยืนนะ แล้วก็มันมีตัวที่มารู้ตัวโยมนะ ทีนี้หลวงพ่อจะแยกอย่างนี้ว่า ตัวโยมนี่นะสมมติว่าโยมยืนดูผ้าม่าน แต่ถ้าไม่มีคือถ้าขาดสตินะสมมติว่าไม่รู้ตัวเนี่ยตัวโยมก็ยังยืนอยู่แต่ผู้รู้ไม่มี
ครับ ครับ
จึงรู้จึงรู้ จึงรู้ จึงรู้ไม่ได้ว่าโยมยืนเพราะมันไม่มีตัวรู้ไม่มีสติ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ตัวที่เป็นโยมอ่ะที่บอกว่าโยมเป็นคนยืนอ่ะโอเคอันนี้ถือว่าให้มองเป็นโยมไปก่อนได้ว่าอันนี้คือตัวโยม แต่ตัวโยมเนี่ยถ้าไม่มีสติเห็นไหมมันก็ไม่รู้ตัวโยมใช่ไหม
ครับ
เพราะฉะนั้นที่โยมรู้บอกว่ารู้ตัวว่ายืนดูม่านอยู่นี่แสดงว่ามีสติเพราะฉะนั้นสติกับตัวโยมเนี่ยโยมว่าเป็นตัวเดียวกันไหมอ่ะ
อืม ไม่ครับไม่
ไม่ใช่
ครับ
คือไม่ใช่คือใช่อ่ะ <laughs> คือใช่ ใช่แล้วคือไม่ใช่ตัวโยม
ครับ
เพราะตรงนี้มันเป็นตัวบ่งชี้ได้ว่าเอ้าบางทีโยมยืนอยู่แต่ไม่รู้ตัวก็ได้ถูกไหม
ครับ
แต่บางทียืนอยู่ก็รู้ตัวได้แสดงว่าไอ้ตัวรู้เนี่ย อันนั้นแหละมันไม่ได้อยู่กับ ตัวโยมโดยแบบชนิดที่เป็นคู่แฝดกันบางทีมันก็ไม่อยู่เห็นไหมเพราะฉะนั้นอาจจะบอกว่าเป็นตัวโยมได้ไหมล่ะถ้าเป็นแบบเนี้ย
อาครับ หลวงพ่อกำลังจะบอกว่าจริงๆแล้ว สติเนี่ยเป็นเครื่องมือ ที่ดี ชิ้นหนึ่งที่จะทำให้เราได้กำหนดเรื่องการรู้ไม่รู้ได้ใช่ไหมครับ
อันนั้นก็ส่วนหนึ่งแต่ว่ากำลังอธิบายเพื่อให้ถอนความเข้าใจผิด
ครับ ครับ
เพราะเดิมโยมบอกว่าไอ้ตัวที่ยืนน่ะคือเป็นตัวโยมเนาะ
ครับ
แต่ไอ้ตัวที่รู้โยมก็บอกว่าก็เป็นตัวโยมอีกหน้าตาเหมือนกันแต่ตอนนี้หลวงพ่อก็ชี้ให้เห็นแล้วว่ามันคนละตัวกันเพราะว่าบางทีมันรู้บางทีมันไม่รู้แล้วก็จะบอกว่าตัวเราได้ยังไงใช่ไหมตรงนี้พอรู้สึกเข้าใจมากขึ้นไหม
ครับครับ อืม เข้าใจครับก็เหมือนว่าถ้าเกิดว่า สติอะมันไม่ได้แปลว่ามันเป็นของเราไปตลอดอะใช่ไหมครับ
มันไม่เป็นเรา
คือบางทีมันก็มี บางทีแล้วก็หลายครั้งเราก็ไม่มีสติคำว่าไม่มีสติเนี่ยไม่ได้แปลว่าเมาหรืออะไรแต่ว่ามัน
ใช่
เราอาจจะไม่ได้อยู่กับปัจจุบันขณะใช่ไหมครับ
ใช่
จิตเราก็ไปเรื่อยอืม
ทีนี้ ใช่ทีนี้พอพูดถึงสตินะสมมติว่ามันมีบ้างไม่มีบ้างเนี่ยไอตอนที่มีเนี่ยเขาเรียกว่ามีอยู่เนาะ
ครับ
บางคนอาจจะเรียกว่าเป็นตัวตนเพราะมันมี
ครับ
แต่เนื่องจากสติมันก็ไม่เที่ยงแล้วมันดับพอดับปั๊บมันก็เป็นความไม่มีถูกป่ะ
ครับ
แล้วก็พระพุทธเจ้าก็บอกว่าถ้าสิ่งใดเกิดดับอย่างเนี้ยสิ่งเนี้ยเขาเรียกว่าอนัตตาคือไม่ใช่ตัวตนไม่ใช่ตัวตนที่แท้จริง
อืม ครับ
เพราะว่าถ้าตัวตนที่แท้จริงเนี่ยมันจะต้องยั่งยืนคือไม่มีการดับเนาะ แต่ปรากฏว่าสติเป็นไงอะดับไหมถ้าดับก็มันถือว่าเป็นตัวตนไม่ได้ แล้วอีกอย่างหนึ่งเมื่อมันดับแล้วมันไม่มีแล้วไงหาไม่เจอ
อืม
จะเรียกว่าตัวตนก็ไม่ได้เพราะฉะนั้นไอ้ตัวที่รู้เราอะ มันเป็นคือมันไม่ใช่เราก็แล้วกันพอเข้าใจได้เนาะ
ครับ ครับ
และตอนนี้ยังลึกๆยังเป็นเราอีกไหมอ่ะ
ถ้าฟังอย่างงี้ไม่ล่ะครับ
เอาทีนี้ลองยืนรู้ใหม่ลองทบทวนก็ได้ลองยืนใหม่ทำใหม่แล้วมันก็รู้เราเหมือนเดิมนั่นแหละ
แต่ว่าขออนุญาตเปิดไฟก่อนนะครับ ไม่ได้เปิดไฟ
เอาโอ้โหยังปิดอยู่เหรอเนี่ย
ยังปิด
เอานะเอาทำเหมือนเดิมเลยยืนดูม่านยืนเหมือนกัน แล้วตอนนี้มันรู้ตัวเราเร็วมากเลยใช่ไหมเพราะมันมีประสบการณ์แล้วเนี่ยยิ่งห้ามมันก็ยิ่งรู้เนาะ
ครับ
เพราะงั้นมันรู้ไปเลยไม่ต้องห้ามแล้วก็ไม่ต้องห้ามแล้วก็ต้องไม่ต้องให้รู้มันรู้แล้วใช่ไหม
ครับ
โอเคนี่แสดงว่ามันชำนาญแล้วมีประสบการณ์มันก็เลยรู้เราได้เลย ทีเนี้ยรู้เราเนี่ยถ้าขาดสติมันไม่รู้นะ ถูกไหม
ครับ
พอเป็นอย่างนี้เสร็จแล้วเนี่ยลงใจแล้วยังว่าไอ้ที่รู้เราอ่ะมันไม่ใช่เรา
เออเข้าใจครับ
อันเนี้ยนี่หลุดไปตัวหนึ่งแล้วนะ ว่าไอ้ที่รู้ว่าไม่ใช่เรารู้เนาะ
อืม
หรือยังเรารู้อยู่
ไม่ครับไม่ก็ถ้าแยกแบบนั้นก็ นั่นแหละครับก็แปลว่าสิ่งที่เรารู้ ผมไม่รู้เรียกสติได้ไหมอะแต่ว่ามันก็คือผู้รู้
ใช่ใช่เรียกอะไรก็ได้เอาแต่ว่ามันมีก็แล้วกันเนาะไอ้ตัวรู้เนาะ
ใช่ใช่
แต่ตัวรู้เนี่ยมันเกิดเกิดดับดับมันไม่ใช่เราเนาะ
ครับ
แต่ทีนี้ที่เหลืออยู่ตัวคือไอ้เราที่ยืนหน้าไปยืนดูม่านอ่ะ ไอ้ตัวเนี้ยคืออะไรถ้าตามที่ความรู้มาที่ประกอบกันเป็นตัวอย่างนี้จึงประกอบด้วยกี่ขันธ์นะ
หมายถึง
ห้าขันธ์เนาะ
อ๋อหมายถึงขันธ์ห้าใช่ครับใช่ห้า
ไอ้ที่ยืนเนี่ยนี่ครบห้าขันธ์เลยเนาะ
ครับ
ห้าขันธ์นี้เป็นเราไหม ตามที่เรียนมา
ก็ถ้าเท่าที่รู้มาแค่ความรู้ที่รู้ก็คือ ห้าขันธ์มันก็เป็นส่วนหนึ่งที่มาประกอบเป็นเราอะใช่ไหมครับ
แล้วถ้าแต่ละขันธ์เนี่ยแต่ละขันธ์เป็นเราไหม
อืมถ้าแยกรูปเวทนาสัญญาสังขารและวิญญาณเนี่ยแหละครับ <laughs> นึกชัวร์
สมมติว่าขันธ์เดียวเอามีแต่รูปอย่างเดียวเป็นเราได้ไหม
รูป อืมไม่น่าได้นะ
แล้วก็ถ้ามีแค่สัญญาอย่างเดียวเป็นเราได้ไหมอย่างเดียวเลย
ไม่ได้ครับ
ถ้ามีแต่ความเวทนาอย่างเดียวเป็นเราได้ไหม
ไม่ได้ครับ
รวมแล้ว ขันธ์เนี่ยแต่ละขันธ์ถ้ามันเป็นขันธ์เดียวก็เป็นเราไม่ได้เนาะ
ครับ
เมื่อแต่ละขันธ์ไม่เป็นเราพอมันรวมมาห้าขันธ์แล้วมันเป็นเราเอาตอนไหนอ่ะ
มันก็ไม่เป็นเราเหมือนกันครับ
ก็ไม่เป็นเราเพราะนั้นไอ้ความเข้าใจผิดเนี่ยคือมันเข้าใจผิดว่าเป็นเรา ตอนนี้ก็เปลี่ยนความเข้าใจผิดให้เป็นเข้าใจถูกเสียเขาเรียกว่าปัญญา
อืมครับ
ปัญญายังไงก็เป็นเราไม่ได้ถึงแม้ ขันธ์หนึ่งความรู้สึกกันนะเช่นเนี่ยตอนนี้ความรู้สึกว่าเป็นเราความรู้สึกนี่ก็คือเป็นขันธ์ซึ่งไม่ใช่เราเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะรู้สึกว่าเป็นเราหรือว่ารู้สึกไม่เป็นเรามันก็ไม่เป็นเราอยู่ดีมันเป็นแค่ความรู้สึก เพราะฉะนั้นจะต้องมีสติรู้เท่าทันต่อความรู้สึกเวลามันบอกว่าเป็นเราก็ให้เพียงแค่รู้ว่าอ๋อมันก็เป็นแค่ความรู้สึกคือเป็นสังขารน่ะ มันไม่ใช่ของมันไม่ใช่เป็นเราเหมือนกับว่ามันหลอกว่าเป็นเรา
อืม
มันหลอกไง เวลานอนกลางคืนมันหลอกไหมเวลานอนหลับว่าเป็นเรามันมีไหม ไม่มี
ยังไงนะครับหลวงพ่อ
เวลานอนหลับอ่ะ มันรู้สึกว่าเป็นเรามีไหม
นอนหลับ ไม่รู้ครับ
ไม่มีไม่รู้เห็นไหมเพราะฉะนั้นไอ้ความรู้สึกเนี่ยมันก็เป็นความสังขารที่เกิดดับเวลานอนหลับแล้วเห็นไหมมันไม่เกิดพอมันไม่เกิดมันก็ไม่ได้รู้สึกว่าเป็นเราหรือไม่เป็นเรา
ครับ
เพราะฉะนั้นไอ้ความเป็นเราเนี่ยมันก็เกิดแค่ความรู้สึกเกิดเกิดดับดับมันก็คือ
อืม
ขันธ์ใดขันธ์หนึ่งนั่นแหละที่มันเป็นความรู้สึกหรือเป็นความคิดมันเป็นสังขารนะพูดรวมๆเพราะฉะนั้นต่อจากนี้ไปถึงแม้ว่ามันจะรู้สึกว่าเป็นเราแต่ก็มันไม่ใช่เป็นเราอยู่ดี
ครับ
นึกออกไหม มันเป็นเหมือนกับว่ามันเป็นภาพลวงตาน่ะมันไม่ใช่เป็นเราที่แท้จริง ทีนี้ให้เราเทียบไงว่าตอนที่เรานอนหลับหรือตอนที่เราคุยเพลินอ่ะมันก็ไม่ได้มีความรู้สึกว่าเป็นอะไร แสดงว่าความรู้สึกเนี้ยมันก็เกิดดับ สิ่งใดเกิดดับมันก็ไม่ใช่เราเพราะฉะนั้นต่อให้รู้สึก ก็หลอกไม่ได้แล้วตอนนี้มึงเนี่ยตอนนี้เช่นมันรู้สึกว่าเป็นเราแต่ก็ ให้เข้าใจด้วยปัญญาว่าอ๋อมันก็เป็นแค่ความรู้สึกไม่ใช่เราที่แท้จริง
อืม
เนี่ยต้องใช้ตรงนี้มาประกอบให้เป็นองค์ความรู้ไงเพื่อจะได้ถอดถอนความเห็นผิด แล้วต้อง มีความเพียรมีความเร่งเป็นเรื่องด่วนเพราะว่าเราไม่รู้เราตายวันไหนอะทุกคนนะเพราะนั้นเป็นเรื่องด่วนคือมีสติมีปัญญาเรื่องนี้ต้องทำให้ได้ในภพชาตินี้
ครับ
เพราะว่าตายไปไม่รู้เกิดเป็นอะไรอะโยมก็รู้อยู่แล้วอะเนาะเกิดเป็นมนุษย์มันยากอยู่แล้ว
อ๋อครับ
เนาะเพราะนั้นเนาะลองไป ทำความเข้าใจให้ดีอะไรก็ว่ากันไปนะวันนี้ก็ 4 ทุ่มแล้วมึงใช่ไหม